โอ้โหอลังการครับผมแต่งเต็มแบบนี้อีกแล้วครับกับเจ้าดันดุคันนี้เลยครับกับเจ้า สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้รุ่น XLS ตอนนี้บอกเลยว่าจัดเต็มให้แบบนี้เลยครับกับราคารถอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับผม
สุดยอด
พี่เด็กครับรู้สึกยังไงบ้างครับพี่
สุดยอด present รถครับ present รถ
สวัสดีครับผมต้นนักศึกษาการขายของฟอร์ดนรพฤกษ์พระรามห้าหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าต้นเด็กน้อยขายฟอร์ดครับผมวันนี้นะครับจะพามาดูกับเจ้ารถรีวิวคันนี้ครับราคารถอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท และพร้อมชุดแต่งเต็มๆแบบนี้เลยครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันนะครับผมว่าทำไมครับถึงลูกค้าถึงชอบฮิตและชอบแต่งและเราเด็กน้อยจะขายฟอร์ดคันนี้คนนี้นะครับผมจะทำการแต่งรีวิวให้กับลูกค้าผมซึ่งในส่วนนี้มาดูอันดับแรกครับมันเป็นไลฟ์สไตล์อยู่แล้วครับผมที่เราจะต้องแต่งและเปลี่ยนแปลงให้กับลูกค้าแน่นอนเป็นชุดแต่งยอดฮิตก็คือเจ้าชุดแต่งของวิกเตอร์ตัวนี้นี่เลยครับตัวนี้เป็นเอกลักษณ์เขาอยู่แล้วครับว่าในส่วนของตัวรถที่เป็นตัวสีดำดุดังนั้นกระจังหน้าตัวนี้จะต้องเป็นดำเงาตัวนี้แน่นอนของตัวเจ้าวิกเตอร์นะครับในส่วนของตัวนี้จะเป็นแบบอะไรแล้วช่องขีดๆแบบนี้เพื่ออะไรครับเพื่อในการรับลมนะครับหรือในการระบายความร้อนนะครับ aerodynamic นะครับตัวนี้ก็จะเข้าไปในช่องห้องเครื่องนะครับตรงนี้ก็ระบายความร้อนได้เหมือนกันอ่ะนะครับและในส่วนของตัวโดดเด่นของตัวกระจังหน้าตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเจ้าไฟหรี่แบบนี้ครับผมนี่ครับทำไมไฟหรี่แบบนี้ทำไมถึงเป็นตัวสีเหลืองครับผมนะฮะตัวนี้ไฟหรี่นะครับมีทั้งหมดอยู่สองสีนะครับคือที่เป็นสีขาวและตัวสีเหลืองตัวนี้ข้อดีของสีเหลืองคืออะไรครับตอนนี้ครับช่วงนี้มาปลายฝนต้นหนาวครับผมดังนั้นจะมีพวกน้ำหมอกพวกอะไรต่างๆในการเดินทางนะครับซึ่งตัวไฟหรี่ตัวนี้จะช่วยทำให้รถคันข้างหน้าครับผมมองเห็นเราว่ารถเราอยู่ตามหลังอยู่นะครับเพราะว่าตัวนี้ครับจะเป็นไฟหรี่สีเหลืองดังนั้นช่วยมองกันสังเกตเพราะว่าสีเหลืองจะเป็นสีเดียวที่ในการตัด ของตัวตัดของตัวหมอกนะครับได้ได้ดีได้ดีเด่นชัดอ่ะมาแล้วครับแล้วมาในส่วนของตัวที่เป็นตัวกันชนหน้าครับนี่ครับไลฟ์สไตล์ของเขาครับดังนั้นตัวนี้จะมีความโดดเด่นของตัวคำว่าวิกเตอร์ครับผมดังนั้นตัวนี้ครับจะเป็นตัวที่ออกสีออกสีบอลๆนะครับพร้อมตัดกับตัวดำเงาดังนั้นตัวรถคันนี้ครับเป็นเจ้าตัวสีดำดำเงานะครับตัวนี้ดังนั้นจะตัดกับตัวนี้แล้วนะครับในส่วนของตัวที่ของตัวด้านข้างจะเพิ่มมีความมิติของตัวนี้ให้มันดูแบบเป็นสี่เหลี่ยมเพราะนั่นอะไรนะครับเพราะทางด้านบนของตัวเราเป็นตัวไฟหน้า C cam ใช่ไหมครับดังนั้นตัวไฟหน้าที่เป็นตัวสปอตไลท์ตัวนี้ก็จะเป็นตัว C เหมือนกันครับนี่และนี่ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของว่าตัวอักษรคำว่าวิกเตอร์นะคะอ่ะมาแล้วมาดูครับผมในอันดับแรกนี่ครับที่ลูกค้าเปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับที่เป็นกระจังหน้าและตัวกันชนหน้าที่เป็นของตัววิกเตอร์นะครับดังนี้ครับและที่เราได้มากับอีกอย่างหนึ่งครับอลังการแน่นอนครับในตัวของตัวจะเป็นแบบคิ้วล้อแบบในของตัววิกเตอร์ไปเลยตัวนี้นะครับผมจะเป็นขนาดหกนิ้วนะครับซึ่งทรงของมิติเขาจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะนะครับโดดเด่นและดียังไงครับผมในส่วนของตัวนี้ครับวารองรับเข้ากับตัวตัวถังรถนะครับและในส่วนของตัวกันชนหน้ารถนะครับผมดังนั้นก็จะมีความเป็นมิตินะครับมีตัวว้าวอะไรต่างๆให้ดูดังนั้นไม่ต้องห่วงครับว่าวิกเตอร์ตัวนี้ครับในการติดตั้งเรามีจากทางซัพพลายเออร์ที่ไว้ใจได้ครับไม่ต้องกลัวว่าหลุดร่อนแน่นอนนะครับผมและนี่บอกเลยว่ารับประกันนะครับผมและในส่วนนี้ครับดังนั้นในส่วนนี้จะป้องกันในส่วนเวลาโดนหรืออะไรข้างๆนะครับจะไม่โดนตัวรถจะโดนตัวคิ้วล้อดังนั้นตัวคิ้วล้อครับ ไม่ไม่ไม่กี่พันครับรวมกันแล้วไม่กี่พัน ซึ่งคุ้มกว่าที่ลูกค้าไม่ติดแล้วไม่โดนตัวรถ ซึ่งในค่าทำสีอะไรต่างแพงนะครับเป็นหมื่นนะฮะอ่าโอเค ไม่เป็นไรครับผมในส่วนนี้และมาพร้อมกับตัวของนี่รองเท้าของเขานะครับในส่วนตัวนี้คือล้อแม็กขนาด ยี่สิบ Evo Evo นะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวรุ่นนะครับ ดังนั้นตัวนี้ครับเรามีลวดลายให้หลายแบบนะครับ ดังนั้นตัวนี้ครับลูกค้าเลือกในส่วนของตัวที่เป็นลายก้าน วายครับผมตัวนี้ตัวลายก้าน วายตัวนี้เป็นลายขีดตัวนี้จะคล้ายๆกับอ่าล้อฟอสอ่าดังนั้นตัวนี้บอกเลยว่าสวยหรูถูกใจแน่นอนครับเพราะอะไรครับเพราะตัวนี้เป็นตัวลูกค้าเลือกเป็นแบบดำเงา เพื่อให้รับกับตัวรถที่เป็นสีดำเงานะครับผมและยังไม่พอครับผมลูกค้าเลือกกับตัวยางที่รองรับตัวนี้จะเป็นยางของซูแม็กนะครับผมตัวนี้หน้ายางเขาอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าทับยี่สิบ นะครับดังนั้นตัวนี้เป็นล้อขนาด ยี่สิบ ซึ่งตัวรถของเดิมตัวนี้นะครับจะเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นะครับดังนั้นไม่ต้องห่วงครับว่าจะติดซุ้มหรือติดภายในแน่นอนครับอันนี้ได้ลองทดลองขับเรียบร้อยแล้วเพราะว่าลูกค้าเลือกมาแค่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า นะครับแต่ถ้าลูกค้าเลือกเป็น สองเจ็ดห้าทับหกสิบ ตัวนี้จะมีความหนามากขึ้นอันนี้ครับอาจจะติดแน่นอนหรือถ้าลูกค้าเลือกเป็น สองแปดห้า มีความกว้างของตัวนี้ก็จะติดนะครับดังนั้นตอนนี้แบบ สองเจ็ดห้า ไม่ติดแน่นอนครับผมไม่ว่าจะทำการขึ้นลงหรือวงเลี้ยวต่างๆ อันนี้ผมนะครับบอกเลยว่ารับประกันไม่โดนแน่นอนครับผมและในส่วนของตัวนี้ครับหน้ายางเขาจะเป็นตัวของตัวยางตัว all terrain ตัวนี้ครับลูกค้าเลือกใช้เพราะอะไรครับหนึ่ง all terrain ครับผมลูกค้าสามารถใช้ในงานทางขรุขระก็ได้ครับผมหรือในทางเรียบก็ได้ปกติ ไม่มีเสียงหอนแน่นอนครับผมนะเป็นไงแค่นี้ครับอลังการนะฮะคันนี้ครับและยังไม่พอครับเพิ่มมีความส่วนตัวของลูกค้านะครับลูกค้าเลือกเป็นฟิล์มขนาด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เราเลือกเป็นฟิล์มเซรามิกให้กับลูกค้าไปเลยนะครับดังนั้นเห็นไหมครับมองภายในยังไม่ค่อยเห็นครับแต่ภายในสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนเคลียร์สายตาครับอ่ะแล้วไปดูความโดดเด่นของเป็นเอกลักษณ์ของลูกค้าลูกค้านะฮะชอบความส่วนตัวใช่ไหมฮะแล้วมีไลฟ์สไตล์ของเราเองครับนี่ไปดูภายในกันครับมาดูครับ นี่ตอนนี้ครับลูกค้านะครับนี่ชอบแบบเบาะหนังฮะ จริงๆของเดิมตัวนี้นะครับจะเป็นเบาะเบาะผ้านะครับผมตัวนี้ครับแต่เราทำการเปลี่ยนแปลงให้ลูกค้าตามไลฟ์สไตล์ของเขานะครับภายในตัวนี้จะเป็นแบบอ่าเป็นดูแบบพรีเมียมนะครับเป็นตัวลายไดเดินด้ายสีแดงเลยครับผมและขีดสีแดงตัวนี้ลูกค้าเป็นคนเลือกเองเราจัดสรรให้กับลูกค้าแน่นอนครับผมเป็นไงแค่นี้ก็ฮะบอกแล้วครับว่าอลังการแน่นอนครับและยังไม่พอครับนี่ลูกค้าใช้งานนะครับเรามีความอเนกประสงค์อีกอย่างหนึ่งครับตัวเจ้าเป็น roll bar แขนยาวแบบนี้เลยครับนี่จะเป็นของตัว Outlander ครับตัวนี้ดังนั้นตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้จริง และมีการติดตั้งที่ให้คุณภาพแน่นอนครับในการติดตั้งของตัวที่เป็น liner ไร้ขอบตัวนี้ครับดังนั้นบอกเลยว่าลูกค้าชอบและโดนใจครับผมและยังไม่พอนะครับผมนี่ในส่วนตัวด้านหลังนะครับโดนคิ้วคิ้วหน้าคิ้วล้อหน้าแล้วคิ้วล้อหลังครับนี่เห็นไหมดูครับผม segment ของตัวรถคันนี้นะครับจะเป็นแบบพรีเป๊ะเลยครับเพราะเลยครับในส่วนของตัวนี้ล้อและยางแม็กและคิ้วล้อเข้ากันได้ดี แล้วก็ไม่ยื่นด้วยครับ ดังนั้นเวลาเวลาเจอด่านไม่ต้องกลัวครับว่าจะโดนตำรวจเรียกครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ห้า นี่ฮะตรงนี้ครับกลัวตามท้ายใครไม่รู้ว่าคันนี้เป็นรถฟอร์ดหรือเปล่าครับเรามีตัวที่ฝาครอบท้ายที่เป็น F O R D นี่เลยครับเจ้าตัวนี้ครับที่เป็นนะแล้วมีความโดดเด่นตรงนี้ครับตัวอักษรที่เป็นตัวสีแดงนะครับผมตัวนี้ตัวนี้จะเป็นฝาคล้ายๆเรียกฝาทรงของตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับนี่เป็นไงแค่มองเห็นข้างหลังนะครับผมรู้เลยว่าคันหน้าเราคือรถฟอร์ดแน่นอนครับผม F O R D ตัวนี้และยังไม่พอครับเรามีเพิ่มตัวอักษรเอคลิกนะครับที่อยู่ตรงฝาท้ายตรงนี้ให้เป็นสีแดงนี่ครับเพิ่มมิติความโดดเด่นให้มองครับคันนี้ฟอร์ดคันนี้ฟอร์ดอ่านเลยครับ Ford Ranger นะครับนี่เป็นไงครับแค่นี้ก็สุดใจโดนโดนโดนใจหลายๆคนนะครับผมตอนนี้ถ้าลูกค้าท่านใหม่เขาอยากแต่งแบบนี้นะครับผมบอกแล้วแคมเปญตอนนี้ดีมากครับผมบอกเลยว่าก่อนที่จะสิ้นปีนี้นะครับผมซึ่งราคารถคันนี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทและพร้อมชุดแต่งแบบนี้นะครับและแคมเปญในส่วนของตัวดอกเบี้ยต่างๆไม่ต้องห่วงครับเราจะทำเต็มแถมให้กับลูกค้าให้เลยได้เลยนะครับผมนะครับถ้ายังไงนะครับลูกค้าสนใจมาดูรถตัวจริงได้ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้านะครับหรือติดต่อต้นหรือติดตามใน YouTube ตรงนี้ได้เลยครับผมกับต้นเด็กน้อยขายฟอร์ดนะครับผมนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า หก สี่ ห้า สาม เก้า เก้า นะครับผมถ้าลูกค้าท่านไหนครับผมอยากแต่งแบบนี้ครับหรือแต่งแบบไหนหรือสีไหนนะครับผมจัดแต่งให้ได้เลยครับผมเรามาคุยละเอียดกันได้ครับผมเราแต่งใจแต่งรถนะครับตามใจลูกค้าแน่นอนครับผมถ้ายังไงนะครับอย่าลืมทักมานะครับผมหรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับผมยังไงคลิปนี้หรือคลิปต่อไปนะครับผม จะเป็นเอเวอเรสต์หรือเป็นเรนเจอร์จะยังไงครับติดตามด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ